เอา
โอเค เอา
โอเคแล้วปรับจำแล้ว
สบายดี สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้นะพี่น้องน้องต่ายมาไถนาซอยบ่าวน้อยนี่
อ้าวโถ่
น้อยบ่าวลาวนะพี่น้องให้จำเพิ่นได้แน่เนาะ
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องต่ายสิมาไถนาซอยโอ้ยสิแล้วบ่ดีแนวนี้
แม่นแม่นแม่น นี่น้องต่ายสิมาไถนาซอยได้พี่น้องนี่ก่อนสิไถนาก็ใส่เกลือโบกเลย
ตอนนี้ ให้เพิ่นใส่เกิบก่อนพี่น้องกัน
กันหอย
หอย
กันหอยเนาะ
แม่น มัดน้ำ
มัดบ่
แม่นมัดหั่นแหละ
นี่เนาะพี่น้องมัดนะ
มัดเข่งๆโลด
ข้าวโมเคมันดูดบ่
แม่น
นี่ เดี๋ยวสิมาไถนาเด้อพี่น้อง ส่วนนี้ธุรกิจใหม่เพิ่นเฮ็ดนาบ่ บ่ได้
แม่นธุรกิจ100 ล้าน
<laughs> ธุรกิจบ้านนาประธานได้นี่พี่น้อง
ประธานห้าง
เป็นประธานเนาะ
ไถนากำลังบาน
โอ้
คันเป็นนี่ซ้ำสิแย่งเลยนี่ให้ตัวนี้
นี่นะพี่น้อง ไป
ไป
นี่เนาะ
ติดเองวะนี่
ติดเองด้วย
เป็นบ่ดี
เป็นด้วย จะติดไทยซะไปติดมันจะโขนเกินไป
อ้าว
คนอ่อนแอ
เร่งเร่งขึ้นเลยสัน
พามาเบิ่งรถไถนำเข้าจากประเทศไทยพี่น้อง
นี่บ่เด้งขึ้นทางนี่บ่
แม่น
นี่บ่
ขึ้นไปทางนั้น โอเคพอ
สาวลาวใช้รถไถนานำเข้าจากประเทศไทย ใช้งานดีไหม
นี่บ่พี่น้อง บ่นั่นแหละพี่น้อง
เอาเร่งเออ
โอ้สองคันเลยพี่น้องวันนี้เนาะเออ นี่คันหนึ่ง
เอาพี่น้อง
พาเบิ่งรถไถนำเข้าจากประเทศไทยพี่น้องมาใช้งานในลาวเนาะ
วันนี้มาไทยหน้าซอยบาวน้อยแต่มันแล้วให้อยู่เด้อครับพี่น้อง
คนลาวนิยมใช้ขนาดพี่น้องเลย โอ้ โอ้ว่าสิไถถืกห้องหรือบ่เนาะ ไถเป็นอยู่บ่น้องต่ายสาวลาวนี่
โอ้ใช้ก็เป็นเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ครับ
มีแต่ว่าคอยประคองเอานำมาแหล้ว
เดี๋ยวสิไทยตังค์ก่อน
ไถข้าวโพดบ่
โอ้ยตำเดี่ยงมากขนาด
ไถตั้งแถวให้ก่อน
วันนี้มาไทยหน้าซอยเพิ่นเนาะ เนี่ยคือมาจูด มันจะบอลแกนพ่อวะเนี่ย
แก้ไม่ดีนี่
ใส่กระโปรงมาไทยหน้าพี่น้อง
เอาของนี้ลงให้นะ พอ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  ไปเปลี่ยนไทยแล้ว
เปิดอะไรอยู่วะ ลังนิ่มเนาะรถไทยเนาะ ของไทยเลยเนาะ ใส่งานในลาวบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวไปใช้ให้มันเป็นข้องให้
ใส่เป็นห้องก่อน โอ้โหดจริงๆครับ ยันมาบอก
จำมา ใช้เป็นข้อง
เป็นห้องมันก่อนพี่น้อง หาตัวมันเป็นห้องมันก่อน
เดี๋ยวได้ใช้ก่อนนะ ไอ้เด็กตัวมันก่อน
โอ้ไหวดี ย่านเหยียบตะห้อยแล้วเกือบโบกว่าใส่เนาะ ไปแล้วจะให้น้องตายจับรถไถ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องรถไทยของใส่
แห้งบ่
แฮะ โคโบตะ
ยันมา
ยันมา ใช่วันนี้เพิ่นสิให้น้องตายไทยให้มันแถววัดไทยได้เพิ่นว่าโอ้สุดยอดสุดยอด
เอาเบิ่งน้องตายพี่น้องเนาะไปหน้ามัน
ไทยหน้าแลนได้พี่น้องไทยหน้าแลนนะ เห็นเนาะ แหม เอาไปที่รู้ เข้าใจว่าอะไร
เดี๋ยวเอาใส่ในเครื่องดีกว่า
นี่พี่น้องไปหน้าไปหน้าเลย
แอนตามห้องมันเอออย่างนั้นแหละ
ใช่
เอาเลย ปีใกล้นี่ก็น้องแก้วว่ามาไถ
ไปหน้าเจ้าเนี่ยวะ
แม่
มาตอนไหนวะ
มาอย่างเงี้ยว่าไปหาน้ำต้น
เฮ้ยเขากันหัวเลย
เฮ้ย
ห้ามแล้วห้ามแล้ว
อ๋อ เอาไปแข็งนะ โอ้ยเนาะ จำเดียวมันแข็งหายได้เป็นไง เอา นี่เราพี่น้องเอา
ไทยได้หน่อยนะ โอ้โหออกนอกแล้วออกนอกแล้วไปคำบอลแล้ว
เออไทยก็เป็นเนาะ เออผู้ชายไทยหนาว
เร่งอีกเร่งอีก
โอ้
เขาข้างหน้าอะไร เขาข้างหน้าเราใช้ไปได้ละ
ไปทางไหนทางไหนไปเลยเนาะ
บอกเลยว่าหน้าในห้ามขนาด
อ้าว ไม่หยา
มันคือหน้าปีเนาะ
เออก็คือหน้า
ไทยล็อกไทยไหนสับ ทำไปไทยเบิดมาเพียงอันตรายนะ
โอ้ย ข้อเดียวแหละล็อกแนวนี่เนาะ
เป็นตายาเดี๋ยวมาแล้วเนาะ
โอ้แล้วไว้แล้วไว้ ขึ้นขึ้นขึ้น
<laughs> คงออกนอกแล้ว
ได้ได้
ละมั่งแล้วมันกำเดียวพิษเลย <laughs> มุน พอแล้วพอแล้ว <laughs> หน้ามุนมันอ่ะ เปิดกล้องหัว
เมื่อยแล้วบ้า เดี๋ยว
ไหวลงนะ
แต่มาไทยให้มันแล้วนี่ผู้ดีอันนี้ ตัวถูก
คุณนะ นี่เราพี่น้องไทยไหลเครื่องไทยเนาะ
เอออะไรเรื่องในเลย
โอ้ป้าพี่น้องเพื่อจะได้นะให้หนึ่ง
อะไรวะ
เหนื่อยแล้ว
นั่นแหละแห้งผู้หญิงก็แห้งผู้ชาย
โอ้ประหยัดจะไทยบัดมือบัดเบ็ดบ่ โอ้
อะไรก็ใช่
โดดก่อนวะ
มอนมอน
หมอใช่เนาะ
มอน
สุดยอดสุดยอดพี่น้องบ่เกินในหานาทีเลยนี่น้องตายเฮ็ดเกือบแล้วให้พี่น้อง
แล้วเลย
โอ้กะคักคักคัก
เดี๋ยวเป็นไป
นี่พี่น้อง
กินหมูใช่
มาจะนี้มันจะเปื่อนเนาะ ไม่อยากเปื่อนเลย
ลบเบิดได้ หนักเลย
โอ้พี่น้องมาใช้ได้ซอยมาน้อยได้ให้นึงแล้วมันนี่
สุดยอดสุดยอด นักเกิดเพราะแห้งเนาะ
ก็เลยสิ
มันหนักคนนี่นะ ใช่ป่ะหนูวะ เกือบให้สุดมั้
ไปก็ได้นะคะ เดี๋ยว บ้านเขาก็ได้เอาให้หนึ่งนะมันนี่ ถ้ามันออกถ้ามันออกจะดื่มเรื่องเฮ็ดขมเหลา
โอ้ได้เรียก
เออไหนไหน
เธอจะเอาไปฝากบ่ เอา บ้านจะขางฮะ บ้าน
ท้องตา
สองตาเนาะเดี๋ยวเอาไปให้สองตา
ท้องตากับพ่อแล้วขมเหลา
จ้าได้ปะ
โอ้ ป้าจะสี่คุ้มเหรอวะจ๊ะ
แม่น
ป้าเจ้าพี่น้อง
ไม่อยากเลยเด้งดึก
บ่น้อยรู้ขนาดได้บ่น้อยเนาะ แต่ละเนี่ยหัวใจจริงๆอ้าวหน้ามันก็มีแต่ซองให้จูใส่วะ
แม่น
โอ้
จุกใจให้ถึงเด้อบัด
เดี๋ยวเนาะ
แต่ให้ใหญ่คันให้ดำนี่โอ้ย
ให้ปูว่าปูไอ้
แนมหันแนมนี่ เอื่อยครับแม่
ใช่ใช่เดี๋ยวสับปู
เฮ้ไปใช่ว่าไปกรุงเทพบ่
โอ้ไปเลย
กรุงเทพมันอยู่บ่เอออยู่กรุงเทพไปแหละ
โอ้ ส่วนนี้ของตายพัฒนาไอพี่น้องอ้วนแฮะ
ตัวนี้แบบนั้น
วิวดีเนาะ
ให้หอดให้หนึ่งพอดีได้ตายเลย